ก่อนที่จะมาทดสอบเรื่องเกม ผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ดูคะแนน AnTuTu นะ คะแนน AnTuTu เนี่ย 400,000 กว่า โอเค อันเนี้ยปกติ แต่มาดูคะแนนของ GPU นะครับ เห็นไหมเกือบ 80,000 เกือบ 80,000 เลยนะ ถ้าเทียบกับ Helio G99 G100 G100 Ultimate G200 เนี่ย บอกได้เลยว่า GPU ของรุ่นนี้แรงกว่า เวลาที่เราเอามาเล่นเกมไม่ผิดหวัง เกินราคาค่าตัวไปมาก เดี๋ยวมาดูที่ผมไปทดสอบมาว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปดู ดูนะ ตอนนี้ผมปรับ HDR SD Frame Rate Ultra นี่ โอ้โห เล่นได้อะถ้าคุณต้องการปรับกราฟิกให้ลื่นกว่านี้นะครับ แนะนำให้ปรับลื่นไหลนะ โอ้โห อันนี้คือลื่นแน่ แต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการทดสอบนะครับ ผมทดสอบให้ว่าถ้าเราปรับสูงสุดที่ตัวมือถือเนี่ยรับได้เนี่ย ตอนที่เราเล่นจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่ โดยรวมนี่คือดีใช้ได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ gyroscope ไม่มีนะครับ รุ่นนี้ไม่มี gyroscope ถ้ามีก็เกินเบอร์นะ มือถือใน rate นี้ ถ้ามี gyroscope นี่เป็นเรื่องเลยนะเวลาที่เราเล่นเกมแนวนี้นะ แล้วก็ใช้มือถือที่มีลำโพงเดียวเนี่ย จุดสังเกตเลยนะครับ ก็คือว่าเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะ ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ด้านไหน แต่อันนี้เราสามารถใช้หูฟังได้นะครับ ถ้าเราใช้หูฟังพวกหูฟังไร้สาย หูฟังบลูทูธ หรือว่าหูฟังแบบเสียบสายเนี่ย ถ้าเราใช้แบบนั้นเนี่ย ก็จะมีแยกเสียงซ้ายขวามาที่ ROV ในส่วนของการตั้งค่านะครับ สามารถปรับได้สูงสุดก็คือสูง เดี๋ยวผมจะตั้งตามนี้เลยนะ แล้วก็ frame rate สูง
Your team has destroyed a tower.
นี่ จากที่เล่นมานะ บอกได้เลยว่า ROV นี่คือลื่นนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมเล่นอยู่นี้ ผมใช้เน็ตจากซิมนะครับ เห็นไหม ขึ้น 5G เลยนะ ดูดิ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะ59 60นะครับ เฮ้ย โอ้ โอเค จบเกมแล้วนะ สำหรับ ROV นี่คือสบายนะครับแล้วก็ frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งมาที่ Genshin Impact อันนี้คือ Nod-Krai นะครับ แผนที่ใหม่นะ Nod-Krai แล้วก็ในส่วนของกราฟิกดูนี่ผมปรับสูงเลยนะ แล้วก็ frame rate 30 นะครับ มาลองดูกัน คือต้องบอกว่าโดยปกตินะมือถือใน rate ราคานี้นะผมจะปรับกราฟิกต่ำสุดแล้วก็30 frame rate แต่คราวนี้ผมปรับกราฟิกสูงแล้วก็30 frame rate เหมือนกันมาลองดู มี lag บ้างนะครับมี lag อยู่นะ อาจจะดูไม่ค่อย smooth นะ เล่นได้นะ ดูดิ ดูมอนนะครับ มอนเยอะๆก็เล่นได้อะ คือถ้าอยากให้ลื่นกว่านี้นะผมแนะนำให้ปรับกราฟิกกลางแล้วก็ frame rate 30 เหมือนเดิมนะครับอันนั้นก็ลื่นละแต่อันนี้เป็นการทดสอบนะผมก็เลยลองปรับสูงนะครับ ดูกราฟิก แล้วก็ดูสีของหน้าจอนะสีสวยนะ หน้าจอสีสดดีนะครับ ตัวนี้หน้าจอเขาเป็นจอ OLED ไงมาทดสอบในส่วนของบอสกันบ้าง เปิดก่อน เรียกว่าเป็นมือถือนอกกระแสที่ดูน่าใช้เลยนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะ ถ้าใครแบบว่างบน้อยนะครับอยากได้แบบว่ามือถือที่เล่นเกม ในสเปคที่แบบว่าจัดเต็มอ่ะ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ ในส่วนของชิปเซตนะครับตัวนี้ใช้ Unisoc T760 รองรับ 5G หน้าจอ OLED RAM 6 GB ROM 128 GB นะครับ แล้วก็ตัวมือถือเนี่ยรองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ลองดูสิแต่ละเกมนี่กราฟิกเกินเบอร์ ไม่มีร้อนได้ยังไงใช่ไหม ถ้าไม่อยากให้ร้อนนะต้องปรับกราฟิกต่ำๆนะทุกคนแล้วก็ frame rate 30 เนี่ย ถึงจะแบบว่าเล่นได้แบบนานๆสบายๆเครื่องไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าปรับแบบนั้นมันจะเรียกรีวิวได้ยังไงใช่ไหมรีวิวนี่มันต้องแบบว่าจัดเต็มอ่ะ จัดเต็มเพื่อให้มันรู้อ่ะว่าได้หรือเปล่า ดูดิ เนี่ยดูกราฟิกโอ้โห คราวนี้มาดูในส่วนของการดูหนังฟังเพลงกันบ้างนะสำหรับ Netflix เนี่ย L1 นะลำโพงของรุ่นนี้จะมีอยู่1ตัวแล้วก็เขาจะมีระบบเสียง OCO Playback ก็คืออันนี้ OCO Playback ซึ่งเวลาที่เราเปิดเสียงดังแล้วสามารถดังได้อีกในระดับหนึ่งดูนะกด เห็นไหมจะมีตัวนี้ โอเคไปทดสอบกัน
You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop.
พ่อขาซ่าแม่ขาแซบถูกวัดฝีมือด้วยอาหารสตรีทฟู้ดประเภทผัดนั่นคือเมนูผัดพริกแกงและผัดผงกะหรี่
พี่คะ15ชิ้นหนูส่งให้ฟรีเลยนะคะอย่าลืมสแกน QR นะคะหนูรออยู่นะคะพี่
ให้จริงๆเลย เจ้าจะบอกว่ามีอะไรอยู่ในท้องข้าเหรอ
กระแสพลังชั้นยอด
คือฉันแค่พูดแบบนั้นเพื่อรักษาภาพลักษณ์ทุกตรมเดียวดายสไตล์สาวโกธิกนะ
三圣山的神圣，岂是你一个普通三灵根？
คราวนี้มาดูในส่วนของเรื่องกล้อง ต้องบอกตามตรงนะ กล้องเนี่ยไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ ไปดูตัวอย่างที่ผมทดสอบมานะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกัน มาที่กล้องหน้านะครับ ตอนนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate ภาพที่ได้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองหมุนไปรอบๆนะ แล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะ ก็คือเสียงจากมือถือนะครับ ระยะ 1 แขนนี่ ระยะ 1 แขน ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ ตอนนี้ผมเปิดโหมดลดเสียงลม ก็คือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ย มันจะมีให้เราเปิดโหมดลดเสียงลมด้วย เหมือนกับลดเสียงลม ลดเสียงรบกวนอะไรนิดๆหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง เสียงต่างกันไหม มาดูวิดีโอของกล้องหลังกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate ลองยืนแบบนิ่งๆนะ อันนี้ผมไม่ได้ล็อกโฟกัสนะครับ นี่ กล้องหลังนะ กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล มาดูกัน เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ลองถ่ายแบบล็อกโฟกัสดู ดูสิ โอเคไหม ตัวมือถือเนี่ยเขาไม่มีระบบกันสั่นนะ ทั้ง OIS แล้วก็ EIS นะครับ เวลาที่เราถ่ายเนี่ย ผมแนะนำว่าให้แบบถ่ายแบบนิ่งๆอ่ะ ไม่เน้นเดินนะ ถือแล้วถ่ายเอาดีกว่า เนาะ ดูสิ กล้องหลังนะครับ 1080p 30 frame rate นี่ได้ไหม ในโหมดการถ่ายรูปเขาจะมีเครื่องมือวัดระดับ ก็คือว่าเวลาที่เราถือเอียงเนี่ย มันจะไม่เกิดอะไรใช่ไหม ระบบก็จะบอกว่าให้เราให้ถือให้ตรงๆ พอถือตรงปุ๊บ ตัวมือถืออ่ะก็จะสั่นนิดนึงกรึ๊ก เราก็จะรู้แล้วว่าตอนเนี้ยเราถือตรง นี่ ทุกคนดูนะ ผลอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ เท่ไหม มาสรุปกันนะสำหรับ HMD Crest 5G ตัวนี้นะ ถ้าคุณหาได้ในราคา 3,000 ต้นๆ บอกได้เลยว่าคุ้มมาก อย่างวันที่ 9 เดือน 9 ที่เพิ่งผ่านมานะ 3,200 ทำไปได้ไง 3,200 อย่างที่บอกนะ ถ้าคุณรอช่วงเทศกาลอย่างวันที่ 10 เดือน 10 ที่จะถึงนี้นะ หรือว่าเทศกาลกลางเดือน เทศกาลเปรเดย์เทศกาลสิ้นเดือนเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีราคาพิเศษนะครับ แต่ถ้าคุณแบบว่ารีบร้อนอยากซื้อเลยเนี่ย 3,000 กว่า 3,000 ไปปลายๆผมก็ว่าคุ้มอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะเน้นเรื่องกล้องเพื่อเอามาถ่ายรูป ถ้าคุณจะซื้อมาเล่นเกมในเรทราคานี้บอกได้เลยว่าคุณต้องถูกใจ แล้วก็หน้าจอ OLED ด้วย